แล้วก็ใส่น้ำยาได้ด้วยเขามีไฟด้วยนะ ตอนนี้อยู่ในห้องน้ำเราได้ไม้ถูพื้นไฟฟ้ามาใหม่เดี๋ยวหลอกให้แฟนมาทำความสะอาดนะคะเธอ เธอ
นะ
มาหาหน่อยในห้องน้ำ เร็ว เซอร์ไพรส์
อืมอ่ะถือมาด้วยเลย
<laughs> อันนี้เขาซื้อให้เธอโดยเฉพาะเลยเอามาใช้งานในห้องน้ำ
เนี่ยถือมาด้วยเห็นเห็นวางข้างนอก
เออเอออันนี้ใช่อันนี้เป็นอุปกรณ์อันนี้คือถูพื้นได้นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นหัวขัดพื้นที่เราใส่ไปหัวถูพื้นจะให้มาสองแบบนะ ขัดให้ดูหน่อยขัดตรงห้องน้ำอ่ะ
นี่ไง
นี่ขัดอย่างนี้เลย โอ้ดีอ่ะ เออมีไฟด้วยมีไฟด้วยแล้วก็ใส่น้ำยาได้ด้วยใช่ไหม
อืม
เออไม่ต้องออกแรงอีกต่อไปแล้วค่ะ อันนี้อุปกรณ์เขา เออ ดีอ่ะ
ถ้าจะขัดกำแพงก็ดันหัวไปข้างหน้าแล้วก็
ขัดได้เลย
กดล็อกได้
เออ
จับแบบนี้ก็ได้แล้วกดเลย
นี่ อุปกรณ์หากินพ่อบ้านใหม่นะคะตัวนี้ซื้อให้พ่อบ้าน เออเอาสิ เอาสิ สนุกเขาแหละลองขัดพื้นดิ นี่มีอุปกรณ์ให้ได้แบตเตอรี่มาสองก้อนนะคะนี่นี่ดูดูดู แล้วก็ใส่น้ำยาได้ด้วยเขามีไฟด้วยนะคะทุกคนดูนี่ เออขัดพื้นเสร็จไปถูพื้นต่อได้เลยจ้ะ